นอกจากคนที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงโควิดแล้วต้องบอกว่าช้างก็ได้รับความเดือดร้อนนะคุณแนทมีข่าวว่าปางช้างบนเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีคือเจ้าของปางช้างเนี่ยเขาเดือดร้อนมากเลยเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพอไม่มีนักท่องเที่ยวก็ไม่มีเงินไปซื้ออาหารช้างแล้วช้างเนี่ยคิดดูตัวนึงมันก็กินเชือกนึงมันกินวันนึงอ่ะเป็นหลายกิโลเลยนะหลายกิโลทั้งแบบพวก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ผักพวกผลไม้พวกอ้อยอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเนี้ยเขาก็เลยต้องขอรับบริจาคใครที่มีจิตศรัทธานะคะช่วยกันบริจาคอาหารให้ช้างหน่อยผ่านทางเพจปางช้าง
ค่ะ
I love elephant ค่ะโดยทางเจ้าของปางช้างค่ะคุณธิติมามานะสุขค่ะเป็นคนเปิดรับบริจาคนะคะแล้วก็เอามารวบรวมให้กับปางช้างบนเกาะสมุยซึ่งมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ปางแล้วก็มีช้างในการดูแลรวมกันคือห้าสิบเชือกแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าช้างแต่ละเชือกเนี้ยมันก็กินอาหารเนี่ยโอ้หลายกิโลกรัมต่อวันอย่างถ้าเป็นช้างตัวใหญ่
ค่ะ อืม
นะช้างที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะโตเต็มวัยจะกินอาหารวันละสามร้อยกิโลกรัมแต่ถ้าเป็นลูกช้างก็คือวันละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ค่ะ
มันก็ต้องกินพวกมะพร้าวต้นกล้วยและหญ้าเนี่ยในช่วงนี้ไปนะคะจากคนที่เขาเอามาบริจาคแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอาหารในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันจะได้กินอาหารที่ดีกว่านี้นะคุณแนทผลไม้ต่างๆอ่าพวกแตงโมกล้วยสับปะรดเนี่ยแต่ช่วงนี้จะต้องกินอย่างอื่นไปก่อนที่มันราคาถูกกว่านะคะแล้วก็ต้องเปิดรับบริจาคเข้ามาซึ่งคุณธิติมาก็บอกเลยนะคะว่าใครที่สนใจอยากจะช่วยบริจาคอาหารให้กับช้างเนี่ยติดต่อไปทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทยก็ได้หรือถ้าต้องการจะบริจาคกับช้างบนเกาะสมุยโดยตรงติดต่อมายังคุณธิติมาได้นะคะที่ทางเพจ
ค่ะ อืม
I love Elephant สมุยค่ะเขาก็จะรวบรวมแล้วก็เอาไปจัดซื้ออาหารมาช่วยเหลือปางช้างต่างๆในเกาะสมุยนะคะเนี่ยดูสิต้องช่วยๆกันแบบขนของขนอาหารผลไม้เนี่ยจากผู้บริจาคเอามากระจายกันไปนะคะ
ค่ะ